มาแป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บพี่ฟ้ายอยู่ที่สตูค่ะมาถ่ายรายการที่สองสวยจังแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนนอนดีกว่าเอาจริงปะ ึ้งโกนไปนะขึ้นอีกแล้วทำไมโกนอะ่ะมันหนาเกินแข่งหรอไม่เลเซื้อหรอเลยแล้วมันก็ขึ้นอะ่ะแล้วเจ็บด้วยเหนื่อยไหมคนเก่งไม่เหนื่อยคะ่ะพี่ฟ้าสวยมากขอบคุณคะ่ะคิดถึงเหมือนกัน พรุ่งนี้ถ่ายซีรีส์ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นก็บอกว่าเขาจะยกนะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายซีรีส์นะคะแต่วฟิฟมีคิวไปทำอย่างอื่นละนั่งไลฟด์ดีๆดีกว่านองเราจะบอกว่าพร้อมแล้วนอนด้วยอะนอน ไม่รู้ว่าวิมานหนาออกไปจะทำให้เรามียอด follower สี่ล้านได้หรือไม่ฝากทุกคนช่วย follow เอ่อช่องทางนี้ด้วยนะคะอินสตาแกรมของเราดุไหมไม่ดู so sleep มากินมะม่วงด้วยกันกินที่ไหนอะคะ <laughs> กินมะม่วงที่ไหน ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ทำไมคนมาดูเยอะจังไม่ทำงานเหรอคะวันนี้วันจันด้วยถูกไหม away away working try to travel and relax to hope thank you ยิงฟ้าแต่งหน้าบ้างไหมในวิมานนามแต่งฮะแต่ว่าแต่งให้ดูโตขึ้นแบบมากๆเล่นเกมเศรษฐีโอเคแอบหัวหน้ามาดูโอเคค่ะ eating lunch with my Thai friend ตั้งใจทำงานนะคะตั้งใจเรียนด้วยเป็นเด็กดีทุกๆคนผมจริงพี่ฟ้ายาวแล้วเนะี่ยยาวมากแล้วแต่เดี๋ยวไว้ยาวเท่านี้เลยผมสุขภาพดีนะคะอย่าลืมนะนี่สันิวสีส้มนะคะจะย้อมจะอะไรก็และยาวเลวเวอร์ดูได้ดูโคนดิโคนผมนี่ยาวมากอุ้ย ชื่ลังแค่นะเป็นสเปรย์ยาวเย,ย,ย็นจอนี่ยาวเย็นจอนอ่านไม่ทัน love y o u hair thank you อุ้ยกระดูกนี่ลุกที่สองของวันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวไว้ลงลูก เต่งผมยาวจนมัดใจมัดใจเขาได้ลำคาญดอลลี่ซันซ <Yeah. S 1> ิลกรอันเซิลกร์ลหาที่ตั้งดีกว่าตั้งไม่ได้นะลงุงทานอะไรยังครับเออเรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยแล้วค,ะค่ะ พี่ฟา Can you speak in l e a d e b e t ค่ะมันประมาณ3ามรากแต่ว่าก็แต่งมาเช้าเหมือนเดิมมีใครเข้าตาบ้างไหมงานสละบุรีเหรอคะก็มีนะแปลกใหม่คะ่ะมีแปลกใหม่มาหนึ่งคนสองสาคนได้แต่ที่โดดเด่นมันก็จะมีชดัชดๆอยู่ประมาณสองคนนะคะแต่ว่างานมิสแกรนสละบุรีก็คือพี่ฟาก็ชื่นชมหนูรัดเพราะว่าไม่รู้อะมันแบบ เขาเขาเก่งอ่ะเก่งในเวอร์ชั่นของเขาเท่าทีเา่เราเคยดูมารู้สึกว่าเขาไม่ได้มาขายขำนะแล้วเขาก็พูฟตัวเองแบบเต็มที่มากๆชอบตอนพี่ฟ้าถามหนูรัดพี่ฟ้าเอนดูเขาไงเอนดูเขามากๆเขาก็ตั้งใจฟังว่าเราพูดอะไรอะไรเงี้ย <15. S 1> พี่ฟ้าช่วยหนูด้วยหนูสอบตกคณิตค่ะ ยากละทาไมกรรมการถามไม่อะไรนะถามไม่ตรงคำตอบนุราโอเคถ่ายรายการสนุกไหมคะยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยไลฟ์ฟอเขาเรียกเดี๋ยวถ้าเขาเรียกพี่ฟัอจะเข้าไปละสู้ๆนะขอบคุณค่ะต้องถามทีว่า ไลฟ์แบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวใครด้วยเนะาะฝากทุกคนบอกชาวด้อมแล้วก็บอกเพื่อนๆตามโซเชียลต่างๆนะฮะ <c oughs> พี่ฟาก,ก็อยุดนึงๆจะขึ้นก็ขึ้นเลยเพื่อน<พ>ปอกุ้งมึงจะ,ะบอกว่าเข้าพรรษาเพื่อนเข้าพรรษาเพื่อนอพีน่ไฟ้าอยากคบเพศอะไรได้หมดค่ะไม่ติด ถ้าชอบได้หมดทุกเพจนอยู่ที่ความสบายใจล้วนๆพี่ฟ้าพักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณครับเช่นกันนะคะรรพี่ปอบเปียหายเร็วๆนะคะไอายหนะ้าตาดีจังพร้อมละค่ะโอเคไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเราตงนีนะพี่